แฟนสาวแบบไหนที่ผู้ชายไม่มีวันเบื่อ ข้อ 1 ผู้หญิงที่กล้าเริ่มก่อน ผู้ชายนะคะต้องการให้แฟนของเขาเนี่ยเริ่มที่จะแสดงความรักกับเขาก่อนบ้าง ไม่ใช่ว่าต้องรอให้ผู้ชายนะคะ เป็นฝ่ายเริ่มทุกๆ ครั้งไปนะคะ อย่างเช่น การที่คุณเนี่ยเริ่มที่จะไปเคล้าคอกอดจูบเขาก่อนบ้างนะคะ เข้าไปหอมแก้มเขาก่อนบ้าง หรือว่าเข้าไปเนี่ยบอกรักเขาก่อนบ้าง หรือว่าคุณเป็นฝ่ายเริ่มที่จะเปิดฉากรักเรื่องบนเตียงกับเขาก่อนบ้าง ถ้าคุณทำได้แบบนี้คุณจะสามารถคุมเกมเรื่องความรักได้ และคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่แซ่บที่สุดนะคะ ในหัวใจแฟนคุณ ข้อ 2 ผู้หญิงที่เดทแบบเน้นสนุกนะคะ ผู้หญิงบางคนนะคะมีความติดหรูนะคะ ต้องกินหรูอยู่แพงต้องโรงแรม 5 ดาวต้องแบบว่าใต้แสงเทียนมีบอยมาเสิร์ฟแบบหรูๆหราๆอาหารก็ต้องแบบว่าอาหารแบบว่าฟิวชั่นนะคะ น้อยชิ้นน้อยคำอะไรแบบนี้ เมื่อคุณทำแบบนี้บ่อยๆ ผู้ชายจะรู้สึกว่าเขาเกรงมากๆ แล้วก็เบื่อมากๆนะคะ สิ่งที่คุณควรทำคุณต้องออกไปทำกิจกรรม outdoor กับแฟนคุณบ้าง เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาเป็นเพศที่เน้นความสนุกสนานชอบความท้าทายใช่ไหมคะ อย่างเช่น ไปตกปลาไปเดินป่า ไปแคมปิ้ง ไปเที่ยวน้ำตกทำอะไรก็ได้ที่มันลุยๆนะคะ ถ้าคุณทำได้แบบนี้แฟนคุณจะไม่มีวันเบื่อคุณเลย และก็รักคุณมากยิ่งขึ้น อยากจะทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับคุณบ่อยครั้งเท่าที่จะมากได้นะคะ ข้อ 3 ผู้หญิงที่บอกความต้องการอย่างชัดเจน ผู้หญิงบางคนนะคะ เวลาที่เธอต้องการอะไรเนี่ย เธอไม่กล้าบอกความต้องการอย่างชัดเจน เธอพูดอ้อมโลกอ้อมนู่นอ้อมนี่ไปนั่นไปหมด ผู้ชายเขาไม่รู้นะคะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ สิ่งที่คุณควรทำเวลาที่คุณอยากได้อะไรต้องการอะไรเนี่ย คุณควรบอกแฟนคุณอย่างตรงๆว่าเอ้ยฉันต้องการสิ่งนั้น ฉันต้องการสิ่งนี้นะ ถ้าผู้ชายเขาสามารถทำให้คุณได้นะคะ เขาก็จะทำหรือว่าผู้หญิงบางคนเวลาที่น้อยใจแฟนนะคะ ก็เก็บเอาไปน้อยใจคนเดียวคิดมากนะคะ งอนคนเดียว ผู้ชายเขาไม่รู้นะคะว่าคุณกำลังงอนอยู่ ถ้าคุณน้อยใจหรือว่าไม่พอใจอะไรแฟนคุณ คุณก็ควรจะบอกแฟนคุณไปตรงๆว่าอุ๊ยฉันไม่ชอบที่เธอทำแบบนั้นแบบนี้นะ เธอเปลี่ยนได้ไหม ถ้าเขาเปลี่ยนได้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยน สิ่งนี้มันจะทำให้ผู้ชายเนี่ยตกหลุมรักคุณมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณบอกความต้องการอย่างชัดเจน และก็ไม่มีวันเบื่อคุณเลย ข้อ 4 ผู้หญิงที่ชอบลองสิ่งใหม่ แบบว่าไม่จำเจซ้ำซากนะคะ การที่คุณเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อยู่ตลอดเวลา คุณต้องลองทำสิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา อย่างเช่น การที่คุณไปลองเรียนเต้นซุมบ้าบ้าง หรือว่าไปเรียนโยคะบ้าง ไปทำอะไรใหม่ ๆ หรือว่าการแต่งตัวก็เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแต่งแบบเดิมๆซ้ำซากจำเจ คุณต้องแต่งตัวแบบว่าเปลี่ยนบ้างนะคะ อย่างเช่น วันนี้ฉันเซ็กซี่บ้าง พรุ่งนี้ฉันหวานบ้าง พรุ่งนี้ฉันห้าวบ้าง อะไรที่ทันสมัยคุณต้องลองทำนะคะ เพราะคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีเสน่ห์ในสายตาแฟนคุณ และแฟนคุณเนี่ยก็จะไม่มีวันเบื่อคุณเลยนะคะ และนี่ก็คือวิธีเป็นแฟนสาวนะคะ ที่ผู้ชายเนี่ยจะไม่มีวันเบื่อนะคะ เราเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะจ๊ะสาวๆ